ก็ลาวหมานนี่ดีว่ะปลาเรา หมานไม้ตลอดเลยเรา <laughs> หมานไม้นะ ไม่ใช่หมานปลา
คนหมานปลาเป็น
เออ หมานไม้
มีปลาไหม ปลาเป็นอะไรก็มุด
มุดตลอดแหม โอ้ย ปลาเราก็โพดไปเด้อ มุดอีกล่ะ มุดอีกล่ะ
ให้กัน
พอแล้วก็เล่นแต่น้ำเว้ย
ข้อเสียคือเปิดหนองนา น้ำหลายนี่มันสิยาก
เอาบ่ได้ตึกเด้ คนมาสางแห
ปลากะเข้าป่าได้ครับ มันอมป่าได้เด้ น้ำกะสิลึกกว่าธรรมดา เป็นจั่งใดล่ะปะ พ้อเราบ่
ไม้ก็ไม้โพด
โอ้ย ไม้ก็ไม้โพดแล้วว่ะ คนหมาน หมานไม้ <laughs> อีกล่ะ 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 ได้ไม้มาอีกล่ะ
ถ้าเป็นผมก็ขึ้นแล้วเลย
เออ เอา ดันปะดัน
ปะโชค มาแทงไอ้ร้อยตั้มดีกว่า จะได้ค่าน้ำมันกลับคืน ไอ้ตั้ม มาหยาบเลยแม่
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ปลามาอีกแล้ว บุ้ย คนหมานแห่งปีครับ
สุดยอด
โอ้ย สุดยอด คนหมานแห่งปี เอาทุกดอกครับ ดอกละโต
โอ้ย
<laughs> คักหลายเว้ย แหก็ทันพ้ออยู่ครับ พ้อแต่ไม้ตอนนี้ ตั้มร้อยเอ็ด อ้าว มุดอีกแล้ว พ้ออีกบ่ เออ บัดนี้พ้อแหไว้บาดนี้ บัดนี้พ้อแหเลยบาดนี้ นี่ ไม้มาอีกแล้ว โอ้ย อาญะ จังบักสังครับ <laughs> มองหันหมดบ่ฮอด พุ่น ไอ้ลืมก็เต็มแพครับไม้นั่น เบิ่งติล่ะครับ <laughs> จักสิว่าจังได๋ล่ะ คันบ่ว่า
ราคา 200 เด้อ
คันบ่ว่าจังบักสัง <laughs> ซอกกาวก็ซอกกาวเถอะวะ ซอกกาวก็ได้ปลดไม้แล้วตอนนี้ <laughs> โอ้ ขอลาแล้วเราว่ะ <laughs> พุ้น อันนี้ยังบ่ทันหมดอีกอยู่บ่ปลาเดี๋ยวนี้ ยังขึ้นมาอีกอยู่ โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ย
ไม้เยอะ
มา ขึ้นมาล่าออก
อาญะ จังบักสัง ไม้เยอะ เยอะจริงๆ
ขาดทุกอย่างเลย